ไม่ไหว ฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่หนึ่ง
โอเคผ่านไป พร้อม
พี่สอง
ไม่มี เอาหนึ่งไปแล้ว
สองมือกราบลงที่ตรง อาจแค่บาทย่าโม
ผ่านไป
สาม
ไม่มีมีสองมือ
ก็มากันสองคนอีกคนแขกด้วย พอสาบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบเฮ้เฮ้ น้องอายุ30
ผ่าน
ครับ
ยังแต่งยังตึง
ไม่ต้องของเขาเพลงที่มีคำว่าสี่
แทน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 สี่กุมารหานกา ตีลังกากลับหลัง
ผ่าน
แฟนคลับคือยอดกุมาร
1 2 3 4
ครับ
อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่โกหก
1 2 3 4 5ร้องคำว่ามีคำว่าห้า
ห้ากุมาร
มีแต่สี่กุมาร
ห้ามือกราบลง
มีแต่สองมือ
นี่ใครเนี่ย
ร้องยัง
พี่อย่าตีหัวไข่ดิ เมื่อกี้พี่ตีหัวไข่
ขอโทษนะคะ
ฮะ
เรือริวปั๊บปะริวปะริราดูดูดูปั๊บปะริราดาฮูวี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 ฮู
ไป
ดีใจไข่มีความสุข
ร้องเพลงที่มีคำว่าหกในเพลง ไม่ต้องมองหัวหน้าคณะ
เดี๋ยวนะเขาไม่เตรียมมาเลย
ทุกอย่างต้องสดให้หมด
หกกุมาร
มีแต่สี่กุมาร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนพประยุทธ์จะแตก
ร้องคำมีคำว่าหก
หกกุมาร
หก
อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่โกหก
เอาผ่าน
ผัก